เรียกว่าจัดทรงแบบสุลต่านก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า เวลาหักพวงมาลัยเลี้ยวทางด้านไหนทางด้านหนึ่งมันก็จะติดทางด้านนั้นนะครับผม ลูกแก้วมันจะทำการ calibrate ค่านะเพื่อปรับมุมลำแสงให้มันอยู่ในถ้าล็อกรถอยู่ มันก็เปิดไม่ออกแล้ว แล้วเราปลดล็อกก็เปิดได้เลยเนี่ยครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ signature ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะ นี่ kick sensor ก็เตะได้เลย กุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้วนะครับผมก็คือแตะเพื่อล็อก นี่ แล้วก็ล้วงเพื่อเปิด เวลาเราเลือกมาเป็นพวกโหมดทรายโหมดโคลนร่องอะไรนะครับ มันจะเข้า สี่ เอช ให้เลยนะครับนี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณอยู่ช่อง NEWCAR CHANNEL นะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับ ยังไงช่วยรบกวนกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะอ่าโอเคคันนี้เราจะพาวันนี้เราจะพามาชม Everest รุ่น Wildtrak นะครับตัวรถราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมยังไม่รวมกับสีพิเศษนะครับก็คือสีขาวมุก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่คันนี้ wrap สีเพิ่มมาแล้วนะครับผมจัดทรงแบบว่าสุลต่านเลยนะครับผมดูไบแน่นอน อ่าก่อนพาไปดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวดูใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนเลยครับผม นี่เราจะเห็นว่านี่เป็นสีขาว <laughs> แน่นอนขาวมุกแน่นอนอ่าไม่ได้โกหกแต่อย่างใดแล้วก็ wrap สีเพิ่มนะ อ่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับผมให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผมทำงานควบคู่กับเทอร์โบที่เรียกว่า bi-turbo นั่นเองก็จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้าลูกเล็ก แล้วก็เป็นเทอร์โบลูกใหญ่ที่เป็นเทอร์โบแปรผันนะ จะสลับรอบการทำงานกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็เบรกที่เขาให้มาก็จะเป็นเบรกไฟฟ้านะจะไม่ใช่หม้อลมเบรกแล้วนะครับผมเพราะว่าคันนี้สามารถขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองได้นะเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะต้องใช้เป็นเบรกแบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับผมพัดลมหน้าเครื่องก็จะเป็นแบบพัดลมไฟฟ้านะครับเราจะไม่มีสายพานมาโยงระเยวระยาวหน้าเครื่องแล้วนะครับผมเพราะว่าคันนี้จะอุคุมเพราะว่าคันนี้จะควบคุมอุณหภูมิด้วยระบบที่เรียกว่า relay นั่นเองเนาะแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ เอ จี เอ็ม สิบสอง โวลต์ แปดร้อย ซี ซี เอ เนาะ เป็นแบตเตอรี่ที่จะมีโครงกิจไฟเบอร์อยู่ด้านใน เวลานั้นเราเอาไปจอดรถค้างเนินสะพานอะไรเนี่ยของเหลวที่อยู่ด้านในก็จะไม่โดนที่ตัวรถนะมันจะไม่เกิดอาการ ผุพังนั่นเอง อันนี้คือประมาณนี้นะครับผม พอปิดใต้พอปิดฝากระโปรงมาเลยนะครับ ก็จะมีคำว่า Wildtrak นี่ที่เป็นอะคริลิกติดมาให้นะครับผมจากโรงงานนะไม่ได้สั่ง Shopee หรือ Lazada มาติดเพิ่มนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบอัจฉริยะของเขานะครับผมเขาเรียกว่า ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี จะปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับผมก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะ เวลา มัน calibrate ค่าปรับอัตโนมัติอ่ะมันจะมีลูกแก้ววิ่งอยู่นะครับผม นี่ครับ ลูกแก้วมันจะทำการ calibrate ค่านะ เพื่อปรับมุมลำแสงให้มันอยู่ใน ทิศทางที่เหมาะสม แล้วก็ไม่แยงสายตาผู้ขับขี่กับรถที่สวนเลนมานั่นเอง แล้วก็จะมีลูกแก้วลูกเล็ก ๆ นะครับ เป็นลูกแก้วที่ ส่อง ในที่มุมอับนะเวลาหักพวงมาลัยเลี้ยวทางด้านไหนทางด้านหนึ่งมันก็จะติดทางด้านนั้นนะครับผม นี่ประมาณนี้อ่า พอเวลาเราหักพวงมาลัยกลับมันก็จะดับไปนะครับผมแต่ถ้าเราเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งก็จะติดอีกด้านหนึ่งนะครับ อืม นี่ ประมาณนี้นะครับผมนี่ เป็นไฟหน้าที่เรียกว่าอัจฉริยะแบบ สุดๆเลยนะครับผม กล่องเรดาร์ที่อยู่ด้านล่างก็นี่นะครับผม ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ทางด้านบนนะจะทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control เพราะรถคันนี้สามารถขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองได้นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เห็นหลักๆเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้านะครับที่เราเปลี่ยนใหม่ขึ้นมานะครับจะเป็น Ford แบบนี้เลยก็จะมีรังผึ้งที่เราสามารถ ระบายความร้อนได้ดีกล้องที่อยู่ใต้ ตรงนี้นะครับกล้องที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ถอดทิ้งแต่อย่างใดนะอ่าแล้วก็มีตัวฉีดด้วยเวลามันสกปรกนั่นเอง ชุดแต่งที่ติดครอบเข้ามาข้างหน้าจะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมชุดแต่งวิกเตอร์นี่จะไม่ได้ถอดทิ้งนะไม่ได้ถอดของเดิมทิ้งนะจะครอบติดเข้าไปนะครับผมด้วยกาวตาช้างไม่ใช่นะครับอ่าจะครอบติดเข้าไปนะครับทำให้ ไม่ได้ถอดของเดิมทิ้งแน่นอนอ่า ชุดแต่งวิกเตอร์ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ เรียบๆนี่สีดำสวยๆแบบนี้เลยนี่ โห เรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะครับผม นี่แล้วแล้วก็ก็มาดูทางด้านข้างตัวรถนะที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ จุดเด่นเลยก็คือเบรกนะครับเบรกเป็นเบรก Brembo Panamera นะนี่ เบรก Brembo Panamera นะครับผม น่าจะเป็นหก pot นะครับผมนี่หลังจะเป็นสี่ pot แล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าส่วนจานหน้าจะเป็น สี่ศูนย์ห้า นะจานหลังจะเป็นสามเจ็ดศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกทีส่วนล้อก็จะเป็นล้อเวกนะครับผมเป็น วี เอส ศูนย์สามสอง นะครับผมเป็นล้อ Performing นะครับผมถ้าล้อจากบ้านเราก็จะมีล้อ Casting ล้อ Performing แล้วก็ล้อ Forged นะถ้าใครที่เล่นรถกันอยู่แล้วเราก็จะรู้ว่าล้อ Forged นี่ก็จะเบาแล้วก็ Performing ก็จะเบาลงมาแต่ให้ความแข็งแรงเนาะมาพร้อมกับยางด้วยนี่โตโยนะครับเป็นอันนี้เป็นยาง อาร์ ที นะเป็นยางญี่ปุ่นด้วยขนาด สองเจ็ดห้าทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองเรียกว่าจัดทรงแบบสุลต่าน ที่เขานิยมกันอยู่ณเวลานี้นะแล้วก็มีโช้คของ Profender จะเป็นรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มาพร้อมกับปีกนก ปรับองศานะครับผมนี่ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะมี sub tank มาให้นะครับปรับแปด เนาะเอ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะแล้วก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบก็คือสามร้อยหกสิบก็คือกล้องรอบคันนั่นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่า bi-turbo นะก็คือเป็นเทอร์โบคู่นี่แล้วก็ สัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ที่ติดมาจากโรงงานนั่นเอง อันนี้เรียกเป็นว่า wrap สีเทาแลมโบเนาะนี่เขาเรียกว่าสีเทาแลมโบแล้วกัน ราวหลังคาถ้าเป็นเอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียมหรือรุ่นสปอร์ตหรือรุ่นเทนอ่ะจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ยกนะอ่าอันนี้ของ Wildtrak จะยกเราจะเห็นร่องเนี่ยสามารถยึดติด rack ได้ มันจะยกขึ้นไปเป็นดีไซน์เดียวกับกระบะที่เป็น Wildtrak ถ้าถ้าเป็นที่ไม่ได้ยกจะเป็นแบบนี้นะเอเวอเรสต์ จะเป็นแบบนี้นะครับผมราวหลังคาที่ไม่ได้ยกนะครับผม มันก็จะเรียบติดไปอย่างนี้เลยอ่าซึ่ง Everest Wildtrak ก็จะเป็นจุดเด่น ประมาณนี้เลย เรียกได้ว่าดีไซน์เดียวกับกระบะที่เป็น Wildtrak ก็คือตัวท็อป อดีตตัวท็อปของเขานั่นเองเพราะตอนนี้เป็นแบบ Stormtrak แล้วอ่า นี่นะครับด้านหลังที่บอกนะครับจานหลังจะเป็นจาน สามเจ็ดศูนย์นะครับก็เป็น Brembo สี่ pot แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนี่ เรียกได้ว่า จัดทรงแล้วก็คือต้องสุดอะครับผม ช่วงล่างของ Everest Wildtrak ก็จะเป็นแบบวัดลิงก์นะหรือเรียกกัน Z-Link นั่นเองเวลา รถกระแทกขึ้นเนินอะไรเงี้ยเร็วๆแรงๆเนี่ยคนที่นั่งข้างหลังก็จะไม่มีไม่เวียนหัวนะเพราะมันไม่โยกไม่ย้วย นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เวลาเติมน้ำมันก็นี่ครับ กดเปิดได้เลยแต่ต้องล็อกรถนะ เอ้ยต้องเปิดปลดล็อกรถนะถ้าล็อกรถอยู่ มันก็เปิดไม่ออกแล้วแต่เราปลดล็อกก็เปิดได้เลยเนี่ยครับเด็กปงเด็กปั๊มก็เติมน้ำมันได้ได้ง่ายเลยครับผม ฝาท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองก็มี kick sensor เนาะแล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ signature เรียกว่า Full แอล อี ดี แบบจัดเต็มชุดแต่งชุดครอบก็เป็นของ Victor นะครับผม Victor ก็จะมีแบบท่อคู่นะครับ นี่ ท่อคู่นะครับผม เป็นสี่ข้างควันออกสี่ข้างไม่ใช่นะครับเป็นท่อหลอกนะครับคือเป็นสเกิร์ตครอบเข้าไปที่ด้านหลังนะครับผมท่อก็จะเป็นท่อเดี่ยวที่อยู่ข้างใต้นะครับนี่ท่ออยู่นี่อ่า แล้วก็ไอตัวที่บอกว่าช่วงล่างหวัดลิงก็คือไอตัวนั้นนะครับ นี่ครับที่เรียกว่าหวัดลิงไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่อ่า นี่เลย ไม่โยกไม่ย้อยไม่ย้วยแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถ พี พี วี รถครอบครัวที่แต่งก็หล่อความปลอดภัยก็ครบครันนะครับผมฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะ นี่ kick sensor ก็เตะได้เลย อันนี้จะเป็นของเดิมนะลูกค้าเดี๋ยวเอาส่งคืน นี่นะครับ แล้วก็เบาะแถวสามก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ แต่นี่ของเต็มปรับไม่ได้ เราจะเตะปิดหรือใช้นี่ก็ได้ กดเอาก็ได้นะครับ หรือถ้าแบบมีเด็กหรือเราอยู่ด้านหลังเนี่ย มันกันหนีบได้นะ เพื่อความปลอดภัยมันจะเด้งกลับเลย ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถต่อกันเลยครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless แล้วนะครับผมก็คือแตะเพื่อล็อก นี่ แล้วก็ล้วงเพื่อเปิด เอดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะครับผมก็จะเหมือนดีไซน์กระบะรุ่น Wildtrak นะครับ นี่ที่เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับผม แล้วก็มีปักคำว่า Wildtrak อยู่ที่ตรงนี้นะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าครบเลยนะ สุดยอดจริงๆ เบาะเป็นเบาะแบบปรับพับไฟฟ้า <laughs> เบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะค่อนข้างเบา และก็จะหนักและหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะครับผมหน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลอยู่แล้ว หน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นั่นเอง กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็นี่เลยครับ ชัดเลย โอ้โห เรียกได้ว่าครบเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยที่แน่นนะครับผม แอร์ก็สามารถแยกซ้ายขวาอิสระได้เลย เราจะเลื่อนทัชสกรีนก็ได้นะ หรือจะปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ wireless charge นะ นี่ เราสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ไม่รู้จะเต็มตอนไหนนะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เกียร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ e-shifter แล้วนะครับผม นี่สามารถถอยจอดเองได้ เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮ มีโหมดการขับขี่ นี่เลย สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล หรือจะหมุนเอาก็ได้นะครับผม เราจะเห็นที่หน้าจอว่า อ่า มันจะอยู่ในโหมด น้ำมันจะหมดแล้วนะครับ อ่า มันจะอยู่ในโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง โหมดทราย เรียกได้ว่าโหมดการขับขี่นี่แบบจัดเต็มนะครับ เวลาเราเลือกมาเป็นพวกโหมดทราย โหมดโคลนร่องอะไรนะครับ มันจะเข้า สี่ เอช ให้เลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ สี่ เอช และตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ เอช แน่นอนนี่นี่ สี่ เอช อ่า ถ้าเรากลับปรับเป็นโหมดปกติมันจะเข้ามาที่ สอง เอช ให้อัตโนมัตินั่นเอง นี่ มันก็จะเด้งเข้ามาที่ สอง เอช นี่นะครับ โหมดปกติแน่นอนนะครับผม พวงมาลัยก็แบบ Multi Function นะ สามารถเซต Adaptive Cruise Control ได้ที่แป้นพวงมาลัยได้เลยนะครับผม เบาเสียงเพิ่มเสียงเนาะที่ตรงนี้ได้เลย นี่ครับประมาณนี้นะครับผมภายในด้านหลังค่อนข้างของค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่า อืม อืมอืม โอเค ประมาณนี้นะครับผมหากใครสนใจจัดทรงแบบสุลต่านดูไบเนาะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ